สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหุ้นในประเทศไทยวันนี้นะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันด้วย ต้องบอกว่าทั้งสองอย่างนี้ร่วงเละเทะเลยนะครับ ทั้งราคาน้ำมันนะครับ ทั้งตลาดหุ้น สำหรับตลาดหุ้นเนี่ยต้องใช้คำว่ามีการ เซอร์กิตเบรกเกอร์ นะครับ หุ้นไทยก็คือมีการหยุดพักการซื้อขายชั่วคราวนะฮะประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าก็คาดว่าน่าจะร่วงต่อเนื่องนะฮะ แต่สำหรับวันนี้ราคาน้ำมันก็ประกาศออกมาแล้วด้วยนะครับสำหรับวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ก็จะมีผลสำหรับวันที่ สิบสาม มีนาคม ราคาของน้ำมันเริ่มต้นที่กลุ่มเบนซินนะครับ แตะ สิบหก บาทเข้าไปแล้วนะครับ คือตกลิตรละแค่ สิบหก บาทเท่านั้น แล้วก็ดีเซลก็ร่วงลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวทางกันเรสซิ่งจะพามาดูสำหรับทางด้านของราคาน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนก็แล้วแต่นะฮะที่กำลังจะวางแผนที่เติมน้ำมันนะฮะพรุ่งนี้ถูกกว่าวันนี้อีกนะครับ เริ่มต้นจากที่ราคาน้ำมันกลุ่ม ที่เป็น น้ำมันเบนซินนะครับลดลง หกสิบ สตางค์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีน้ำมัน อี แปดห้า ที่ลดลง สี่สิบ สตางค์นะครับแต่สำหรับกลุ่มที่เป็นน้ำมันดีเซลวันนี้ประกาศลดลงมานะครับสามสิบ สตางค์ คือสำหรับ บี ยี่สิบ เนี่ยตกตกลงมาต่ำกว่า ยี่สิบ บาทแล้วนะครับสำหรับน้ำมันดีเซล แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสำหรับน้ำมันเบนซินก่อนแล้วกันนะครับสำหรับน้ำมันเบนซินเนี่ยทางด้านประกาศนะครับอออกมาเนี่ยน้ำมัน อี แปดห้า อี แปดห้า ลดลงแค่ สี่สิบ สตางค์นะครับแต่ว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบหกบาทแปดสิบเก้า สตางค์ เอ่อก็คือเป็นตัวเลขที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะเห็นราคาน้ำมันตกมาขนาดนี้ได้อีกแล้วนะครับส่วนสำหรับ อี ยี่สิบ อี ยี่สิบ เนี่ยคือน้ำมันที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับเหลือแค่ประมาณอ่าสิบเก้าบาทสามสิบสี่ สตางค์เท่านั้นนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ บาทเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ ส่วน เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบห้า นะครับก็ทรงๆอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง บาทเศษๆนะครับก็ถือว่าถูกสุดๆนะฮะโอ้ผมเสียดายมากเลยไม่น่ารีบไปเติมน้ำมันวันนี้เลยนะครับพรุ่งนี้ถูกกว่าอีก ในกลุ่มของดีเซลนะครับดีเซลก็เหลืออยู่ที่ B บี สิบ นะฮะถ้าเป็นน้ำมันมาตรฐานบ้านเราปัจจุบันก็เป็นดีเซล บี สิบ อยู่ที่ ยี่สิบ บาทสามสิบเก้า สตางค์นะครับคือ ยี่สิบ บาทนิดๆเท่านั้นเองถือว่าถูกมากๆนะครับแต่สำหรับ บี ยี่สิบ ถ้าเกิดรถใครใหม่ๆก็เติม บี ยี่สิบ ได้นะครับออยู่ที่ สิบเก้า บาทแปดสิบเก้า สตางค์เท่านั้นนะครับโอ้โหถือว่าน่าสนใจสุดๆอันนี้เป็นราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันที่ต้องบอกว่าลดอย่างต่อเนื่องปกติแล้วนะฮะมันจะไม่มีเหตุการณ์ไหนที่แบบลดต่อเนื่องทีละสามวันสี่วันขนาดนี้นะครับอันนี้ลดต่อเนื่องประมาณสัก สามสี่ วันแล้วนะครับเอ่อก็เนื่องด้วยราคาตลาดโลกราคาแบบน้ำมันดิบระดับโลกนะฮะเขาเอ่อมันเกิดสงครามเรียกว่าสงครามน้ำมันนะครับระหว่างรัสเซียกับซาอุนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าท้ายคลิปแล้วกัน ทีนี้ทางกันเรสซิ่งมาพูดถึงเรื่องของหุ้นมั่งนะครับอันนี้ต้องต้องต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกอย่างนี้เลยนะครับหุ้นไทยเนี่ย ตกอย่างเงี้ยนะฮะ ในรอบ สิบเอ็ด ปี สี่ เดือนเลยนะครับต้องใช้ เรียกว่า เซอร์กิตเบรกเกอร์ หุ้นไทยก็คือเป็นการยกเลิกการขายชั่วคราวก็คือเป็นการพักการขายนะฮะคือ เรียกว่าพักหายใจหายคอกันหน่อยนะฮะแหมจะเทขายกันกระหน่ำอะไรขนาดนั้นนะฮะ เอ่อคือมีรายงานข่าวของทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับอบอกว่าราย จากตลาดหลักทรัพย์นะฮะเขาบอกว่ารายงานจากตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเปิดเผยว่านะฮะทันทีที่มีการเปิดซื้อขายหุ้นไทยในวันนี้ก็คือวันที่สิบสองมีนานะครับ หุ้นไทยเนี่ยเริ่มตกอย่างหนักเลยนะฮะอยู่ที่หกสิบห้าจุด เอ่อคือตอนแรกน่ะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ทีเนี้ยเขาตกไปตกมาตกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ไม่เคยเกิดมาประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้นะครับ เอ่อก็ทำให้นะฮะได้ได้เกิดการเบรกเขาว่าอย่างนั้นนะฮะตลาดหุ้นเนี่ยเขาเลยตัดสินใจว่าใช้ เซอร์กิตเบรกเกอร์ หุ้นไทยไว้ก่อนก็คือเบรกไว้ก่อนนะฮะตั้งตั้งสมาธิตั้ง ตั้งตั้งจิตขึ้นมาใหม่ก่อนนะฮะว่าอย่าพึ่งขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ามันต้องบอกว่ามันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในช่วงอาทิตย์นี้นะครับหุ้นไทยตกแบบ โอ้โหตกละเนระนาดเลยนะฮะตกแบบตกน่ากลัวเลย เอ่อสำหรับเนื้อหาข่าวเดี๋ยวการซิ่งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมดีกว่านะครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะเขียนไว้ละเอียดนะครับแต่ทางการซิ่งอาจจะ ไล่เรียงไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้แล้วกัน เอ่อก็คือทางด้านของเอ่อเนื้อหาข่าวนะครับเขาก็แจ้งเรื่องว่ามันเคยมีการทำอย่างเงี้ยนะครับคือการเบรกประมาณอย่างเงี้ย เคยเกิดมาแล้วสี่หนนะฮะ หนแรกๆก็เกิดประมาณสักปีสี่เก้านู่นนะฮะเกิดเมื่อเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีเบรกอีกครั้งสองครั้งนะครับผ่านมาสิบเอ็ดปีครั้งนี้นะฮะก็ตกไปสิบจุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าตกใจสุดๆนะครับสำหรับวงการ เศรษฐกิจบ้านเรานะครับแต่การเลสซิ่งอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านหุ้นเท่าไหร่นะฮะก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกพูดคุยด้วยสำหรับถ้าเกิดใครเล่นหุ้นนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูทางฝั่งน้ำมันนะฮะที่เกริ่นเอาไว้เมื่อต้นคลิปนะครับหลายๆท่านอาจจะงงแล้วก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับต้องบอกว่าตกตกโอ้โหตกดิ่งเหวเลยนะครับ เหตุผลนะฮะเพราะตอนนี้มันเกิดสงครามนะครับเขาเรียกว่าสงคราม น้ำมันกัน เอ่อคือเกิดจากประเทศรัสเซียนะครับกับประเทศซาอุเขาผลิตน้ำมันแข่งกันนะฮะแล้วตอนนี้แล้วก็แข่งกันลดน้ำมันราคาน้ำมันลงคือแย่งลูกค้ากันเลยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากเหตุผลอะไรแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ย เอ่อเหมือนทั้งสองประเทศเนี่ยดูท่าเหมือนเอ๊ะเขาจะเขาจะยิ่งทำยิ่งแย่หรือเปล่านะฮะแต่เอาไปเอามาไม่ใช่นะครับประเทศที่แย่กลับกลายเป็นทางฝั่งอเมริกาเพราะเปิดมาเนี่ยโอ้โหตกหุ้นตกไปเป็นพันๆจุดเลยนะครับเมื่อเช้าเนี่ย แล้วส่วนประเทศต่างๆอย่างประเทศไทยเองก็ตกโอ้โหตกต่อเนื่องเลยนะครับ เอ่อก็ติดตามข่าวกันไปแล้วกันนะครับว่ามันจะสิ้นสุดที่ตรงไหนแต่ว่าปัจจุบันนะฮะปัจจุบันมันเกิดจากสองปัจจัยนะฮะสองปัจจัยใหญ่ๆเลย ไม่ได้เกิดจากปัจจัยสงครามน้ำมันเพียงอย่างเดียวนะครับ เหตุการณ์จากเมื่อเช้านี้มีการประกาศนะครับมีการประกาศเรื่องของโรคโรคระบาดนะครับโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคอู่ฮั่นที่เรารู้จักก่อนหน้านี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีนะฮะประเทศจีนนะเขาติดก่อนแล้วก็ติดเยอะด้วยแล้วก็เสียชีวิตกันเยอะแต่ทีนี้ ด้วยการป้องกันระวังภัยนะฮะประเทศจีนก็เรียกว่าทำค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ จากจากคนนะครับจากคนที่อยู่ในประเทศจีนเองนะปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนแบบแพร่เชื้อสักเท่าไหร่นะครับทีนี้กลายเป็นว่าเชื้อเนี่ยมันไปส่งออกไปทางยุโรปกับอเมริกานะฮะ ชาติทางอิตาลีนะฮะชาติทางยุโรปเนี่ยรวมไปจนถึง อังกฤษเองนะครับ ก็ก็เป็นผู้เรียกว่าไงมันมันระบาดนะฮะเป็นเป็นประเทศรายใหม่ที่ระบาดแล้วอิตาลีระบาดแรงมากมีผู้เสียชีวิตอย่างวันก่อนนะฮะวันเดียวก็โอ้เป็นระดับเป็นร้อยๆคนนะครับอันนี้ก็เลยทำให้นะครับระดับโลกเนี่ยเขาประกาศว่าโรคเนี่ยมันเป็นโรคระบาดร้ายแรงระดับโลกเรียบร้อยแล้วนะครับพอทันทีที่เมื่อเช้าประกาศ หุ้นก็ตกทางอเมริกาอย่างที่ทราบนะครับว่าตกลงไปเป็นพันๆจุดเลย มันก็ทำให้เกิดเอฟเฟกต์มานะฮะมาถึงประเทศไทย คือตกทั้งสองฝั่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของหุ้นนะฮะแล้วก็ราคาน้ำมันคือสองเรื่องมันมาปะทะกันในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ อันนี้ทางการเลซิ่งไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมแอบแอบ ฟังฟังทางด้านของเนื้อหาข่าวได้หลายสำนักนะครับหลายสำนัก ต้องบอกว่าไม่มีใครกล้าฟันธงเลยนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะยืนได้ไหมระดับพันจุดนะแต่ว่านี้ผมฟังเข้ามาอีกทีนึงนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นยังไงนะครับแต่เขาบอกว่าพันจุดเนี่ยไม่มีใครกล้าฟันธงว่ามันจะอยู่มันมันจะอยู่ได้ไหมนะครับเพราะแต่ละคนฟันธงว่าบางคนก็โอ้โหนู่นนะฮะร่วงไปเก้าร้อยก็มีบางคนบอกโอ้โหแปดร้อยจะอยู่ไหวหรือเปล่านะฮะคือจะร่วงจากนี้ต่อเนื่องไปเลย โอ้ทางการเลซิ่งตอนแรกมองว่าเหตุการณ์นี้นะครับอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ ผ่านไปเร็วๆอ่ะน่าจะไม่ส่งผลอะไรมากมายนะครับแต่ปัจจุบัน น่าจะน่าจะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะทางเราเนี่ยเป็นฐานะของเรียกว่าชนชั้นกลางลงมาถึงชนชั้นล่างนะครับทางการเลซิ่งเป็นชนชั้นกลางถึงชนชั้นล่างนะทางเราอาจจะไม่ได้อยู่ในฝั่งของนักลงทุนนะฮะเรื่องนี้มันเกิดกับนักลงทุนก่อนแล้วพอเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับมันจะต่อเนื่องลงมาจนถึงชนชั้นแรงงานลงมานะครับอันนี้ก็ ขออนุญาตนะฮะแสดงความเป็นห่วงสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ เป็นเป็นกลุ่มแรงงานอยู่นะครับ มีท่าทีนะฮะว่าสัญญาณแบบนี้มันจะส่งเอฟเฟกต์ร้ายแรงกับทางพวกเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไม่ไม่อยากทำให้เกิดความแตกตื่นด้วยแต่ก็ อยากให้เพื่อนๆสมาชิกหาทางหนีที่ไล่ไว้รอเลยแล้วกันนะครับถ้าใครที่แบบพอจะมี เรียกว่า second job นะครับอาชีพที่สองอาชีพที่สามก็ อาจจะต้องได้เกาะอาชีพที่สองอาชีพที่สามไว้นะครับเพราะอาชีพที่หนึ่ง ปัจจุบันผมว่าน่าจะสั่นคลอนอาจจะอาจจะต้องมองหา ช่องทางอื่นไว้เผื่อเลยนะครับ ทางหนีทีไล่ไว้รอเลย อ่าเดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะฝาก ลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะครับ เพราะว่าทางผม ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องหุ้นนะ บางทีมันมาเป็นจุด บางทีมาเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่านไปเพื่อนๆสมาชิกอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่านแล้วกันเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ